ข่าวดี คนไทยเฮ บิ๊กตู่แจกของขวัญปีใหม่ 6 โครงการ มีโครงการอะไรบ้าง ฟังด่วนค่ะ สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องทุกท่าน ก่อนจะไปรับชมทางช่องก็ขอให้พ่อแม่พี่น้อง ช่วยเป็นกำลังใจให้ ด้วยการกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามเพื่อที่จะไม่ได้พลาดข่าวสารอัปเดตใหม่ๆค่ะ ในช่วงเทศกาลส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ ของขวัญถือเป็นสิ่งที่ทุกคนเฝ้ารอคอย โดยเฉพาะจากรัฐบาลผู้นำประเทศ ซึ่งทุกยุคทุกสมัยก็จะต้องจัดหนักจัดเต็มเพื่อเอาใจประชาชนนะคะ ซึ่งปีนี้นะคะ นายกรัฐมนตรีก็ได้ทำการแจกของขวัญปีใหม่ให้กับคนไทยถึง 6 โครงการด้วยกันนะคะ ซึ่งจะมีโครงการอะไรบ้างนะคะ วันนี้นะคะทางช่องของเรานะคะ ก็ได้รวบรวมของขวัญปีใหม่จากรัฐบาล มาให้พ่อแม่พี่น้องได้รับฟังกันนะคะ ของขวัญชิ้นที่1นะคะ นั่นก็คือของขวัญสำหรับผู้ที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐจำนวน 14 ล้านคนนะคะ ซึ่งก็เป็นโครงการเพิ่มกำลังซื้อให้กับผู้ที่มีรายได้น้อยจำนวน 500 บาทนะคะ โดยขยายระยะเวลาออกไปอีก 3 เดือน ตั้งแต่เดือนมกราคม 2564 ไปจนถึงเดือนมีนาคม 2564 เลยนะคะ ซึ่งก็จะได้รับอยู่ที่เดือนละ 500 บาทนะคะ เป็นระยะเวลา 3 เดือน รวมแล้วก็จะได้รับอยู่ที่ 1,500 บาทนะคะต่อไปนะคะของขวัญชิ้นที่2นะคะ นั่นก็คือโครงการคนละครึ่งในเฟสที่2นะคะ ซึ่งก็เป็นโครงการเพื่อกระตุ้นค่าใช้จ่าย โดยประชาชนออกครึ่งหนึ่งและรัฐบาลออกอีกครึ่งหนึ่งนะคะ ซึ่งจาก 10 ล้านคนก็จะเพิ่มให้อีก 5 ล้านคนนะคะ โดยก็จะได้รับวงเงินคนละ 3,500 บาท จำกัดสิทธิ์ไม่เกิน 150 บาทต่อวันนะคะ ใช้จ่ายผ่านแอปเป๋าตังโดยมีระยะเวลาการใช้จ่ายตั้งแต่เดือนมกราคม 2564 ไปจนถึงเดือนมีนาคม 2564 เลยนะคะ ส่วนผู้ที่ถูกตัดสิทธิ์จากโครงการคนละครึ่งในเฟสที่ 1 ก็สามารถที่จะลงทะเบียนเข้าร่วมโครงการเฟสที่ 2 ที่จะเปิดให้ลงทะเบียนได้ในวันที่ 16 ธันวาคมที่จะถึงนี้นะคะ ต่อไปนะคะเป็นของขวัญชิ้นที่3นะคะ นั่นก็คือโครงการช็อปดีมีคืนนะคะ ซึ่งก็เป็นโครงการที่กระตุ้นการบริโภคของประชาชนในกลุ่มที่เสียภาษีนะคะ โดยคืนภาษีสูงสุดที่ 30,000 บาทนะคะ เพื่อมาลดหย่อนภาษีเงินได้บุคคลธรรมดา เหมาะกับผู้ที่มีรายได้สุทธิเกิน 500,000 บาทนะคะ ซึ่งก็สามารถซื้อของในห้างที่จดทะเบียนภาษีมูลค่าเพิ่ม หรือว่ามีแผนที่จะซื้อของราคาสูงในปลายปี โดยมีระยะเวลาตั้งแต่วันที่ 23 ตุลาคม ถึงวันที่ 31 ธันวาคม 2563 นะคะ ต่อไปนะคะเป็นของขวัญชิ้นที่ 4 นะคะ นั่นก็คือโครงการเราเที่ยวด้วยกันนะคะ ซึ่งก็เป็นมาตรการกระตุ้นการท่องเที่ยวภายในประเทศ จากผลกระทบจากการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 หรือว่าโควิด -19 นะคะ ที่เปิดให้ประชาชนได้ลงทะเบียนเพื่อใช้สิทธิ์ และกำหนดให้สิ้นสุดโครงการในวันที่ 31 มกราคม 2564 โดยขยายไปจนถึงวันที่ 30 เมษายน 2564 เลยนะคะ ต่อไปนะคะเป็นของขวัญชิ้นที่ 5 นะคะ นั่นก็คือโครงการกำลังใจนะคะ ก็เป็นมาตรการสำหรับขอบคุณอาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้านหรือว่าอสมนะคะ อาสาสมัครสาธารณสุขกรุงเทพมหานครหรือว่าอสส และเจ้าหน้าที่โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบล หรือรพสตนะคะ ที่ปฏิบัติหน้าที่สนับสนุนการทำงานของทีมแพทย์พยาบาล ให้สามารถทำงานเชิงรุกควบคุมการแพร่ระบาดของไวรัสโควิด -19 นะคะ ต่อไปนะคะเป็นของขวัญชิ้นสุดท้ายนะคะ นั่นก็คือของขวัญชิ้นที่ 6 นะคะ นั่นก็คือโครงการเที่ยวไทยวัยเก่านะคะ ซึ่งมาตรการนี้นะคะก็เป็นมาตรการใหม่ล่าสุดจากรัฐบาลนะคะ เป็นมาตรการกระตุ้นการท่องเที่ยวภายในประเทศสำหรับผู้ที่มีอายุตั้งแต่ 55 ปีขึ้นไปนะคะ และต้องเดินทางท่องเที่ยวข้ามจังหวัด เฉพาะวันธรรมดานะคะ ก็คือเข้าพักในวันอาทิตย์ถึงวันพฤหัสบดีนะคะ ผ่านบริษัทนำเที่ยวโดยโปรแกรมการท่องเที่ยวก็จะต้องมีราคาขั้นต่ำไม่น้อยกว่า 12,500 บาทต่อคนต่อโปรแกรมนะคะ ระยะเวลาการเดินทางก็ไม่น้อยกว่า 3 วัน 2 คืนนะคะ โดยรัฐบาลก็จะสนับสนุนค่าใช้จ่ายผ่านบริษัทนำเที่ยวในลักษณะร่วมจ่ายไม่เกิน 40% และก็ไม่เกิน 5,000 บาทต่อคนนะคะ ทั้งนี้ผู้ที่จะเข้าร่วมโครงการเราเที่ยวด้วยกันก็สามารถใช้สิทธิ์ในโครงการนี้ได้เช่นกันนะคะ และก็มาลุ้นของขวัญปีใหม่จากพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมนะคะ ซึ่งก็ได้เปิดเผยนะคะว่ารัฐบาลโดยกระทรวงและหน่วยงานภาครัฐต่างๆ ก็ได้จัดเตรียมดำเนินโครงการเพื่อเป็นของขวัญปีใหม่ให้กับประชาชนนะคะ เช่น มาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจรวมไปถึงระบบการขนส่งการคมนาคมในช่วงปีใหม่ เพื่อที่จะทำให้เกิดการใช้จ่ายฟื้นฟูการท่องเที่ยวภายในประเทศนะคะ นี่นะคะก็คือของขวัญปีใหม่จากรัฐบาลนะคะ ซึ่งก็มีอยู่ด้วยกันจำนวน 6 โครงการนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ ทางช่องของเราก็ขอนำเสนอข่าวแต่เพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่านที่รับชมรับฟังในคลิปนี้นะคะ ขอบคุณค่ะ